เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามในเรื่องของตัวประเพณีที่สิบสองคลองสิบสี่ตำบลนาอานกันครับ เทศบาลตำบลนาอานจัดงานประจำปีประเพณีที่สิบสองคลองสิบสี่ตำบลนาอานประเพณีแห่เทียนพรรษาและถวายเทียนพรรษาครับ ที่วัดศรีสมโพ บ้านขอนแดงอำเภอเมืองจังหวัดเลยนายพยุงเหล็กดีนายอำเภอเมืองเลยเป็นประธานการจัดงานประจำปีประเพณีที่สิบสองคลองสิบสี่ตำบลนาอานงานประเพณีแห่เทียนพรรษาและถวายเทียนพรรษาโดยมีนายพัฒนาพลพิมพ์ นายกเทศมนตรีตำบลนาอานหัวหน้าส่วนราชการสถานศึกษาวัดและก็ชุมชนร่วมพิธี เทศบาลตำบลนาอานนะครับร่วมกับส่วนราชการโรงเรียนองค์กร ขออภัยครับโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยสองบ้านบ้านขอนแดงวิทยา ขออภัยครับวิทยาลัยเทคโนโลยีเลยบริหารธุรกิจวัดและชุมชนในเขตเทศบาลตำบลนาอานทั้งสิบวัดและสิบสองหมู่บ้านร่วมกันจัดงานเพื่ออนุรักษ์สืบสานศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงามของไทยให้คงไว้เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาในระหว่างเข้าพรรษา
และยังเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนในเขตเทศบาลตำบลนาอานได้มีส่วนร่วมและเป็นส่วนหนึ่งในการปฏิบัติกิจกรรมอันเป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาและพัฒนาจิตใจให้บริสุทธิ์เป็นการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยให้คงสืบไป ประชาชนได้แสดงออกถึงความรักความศรัทธาในพระพุทธศาสนาโดยเข้าวัดฟังธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจากพระภิกษุสงฆ์อีกทั้งยังเป็นการสนองนโยบายของรัฐบาลกิจกรรมประกอบไปด้วยการปฏิบัติธรรมพุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรร่วมฟังพระธรรมเทศนาและที่สำคัญคือการแห่เทียนพรรษาและถวายเทียนพรรษาของชาวตำบลนาอานค่ะ